แต่ว่ามันก็ตกแต่ตรงนี้พอเข้ามา ไม่มีเรือเข้าเลย เราก็ไปทำได้
อ้าวท่านหัวหน้า อยู่ตรงนี้อยู่เขตอยู่ตรงไอ้พระโขนงนะแถวสุขุมวิทตรงสถานีรถไฟฟ้าพระโขนงก็เขตวัฒนาอันนี้กับท่านหัวหน้าฝ่ายโยธา จริงแล้ววันนี้ตกหนักนะตกหนักอย่างไม่ได้คาดคิดเลยเพราะว่าตกตรงคลองเตย เดี๋ยวเราเริ่มก่อน ตกลงคลองเตยร้อยสิบมิล ในเวลาอันสั้นในหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าก็ลงโอเคนะผมว่าลงเร็ว
เร็ว
แล้วก็แถวนี้ได้สักเก้าสิบกว่ามิลมั้ง
ประมาณนะคลองเตยเก้าสิบมิล
พระโขนง คลองเตยเก้าสิบมิลมีถึงมีถึงร้อยกับร้อยเจ็ดมิลด้วย
ใช่ค่ะตอนตอนที่
คลองเตยนะเพราะฉะนั้นมันตกหนักเอ่อค่อนข้างเร็วแต่ว่าเมื่อกี้มาเมื่อกี้แถวแถวสุขุมวิทตรงก่อนถึงปรีดีก็ท่วมหนึ่งเลนสองเลนแต่ว่าผมว่าสักครึ่งชั่วโมงก็ลดละสถานการณ์ไงเอาหัวหน้าซ้าย
ตอนนี้น้ำลดหมดแล้วค่ะน้ำบนผิวค้างผิวไม่มีละก็จะมีแฉะๆอยู่บ้างนิดหน่อยค่ะ
ปีวัดทองอ่ะเหมือนก็ดูจากจากวัดออกมา
ใช่ค่ะน้ำเปล่า
แล้วฝั่งคลองเตยเขารายงานว่าไง
แจ้งมาว่าตะกี้ประสานไปทางทางหัวหน้าฝ่ายโยธาของเขาอะค่ะเขาบอกว่ามีท่วมบ้างนิดหน่อยตามสี่แยก
ครับ โอเคตอนแรกมันท่วมตรงเทพธารินใช่ไหมตรงแถวช่องสามแล้วก็เทียมสุขุมวิทยี่สิบหกกล้วยไทยแต่ตอนนี้ลงแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงตรงไหนท่วมรายงานหมดนะครับอ๋อลาดกระบังหนักเหรอเนี่ยลาดกระบังแล้วก็มีพัฒนาการมั้ง ห้าสิบสี่ใครอยู่พัฒนาการแจ้งมาหน่อยนะหมู่บ้านเมืองทองไม่รู้เป็นไงบ้างนะ ก็แต่ว่าฝนก็เริ่มซาลงละเพราะว่ามันผ่านไปแต่ว่าวันนี้มาสองระลอก โอเคเอาใครถ่ายหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้
ก็จริงๆแล้วก็เมื่อกี้ผ่านมาสุขุมวิทก็ ท่วมเยอะเลยแต่ว่าก็ลงพอใช้ได้นะผมว่า เออถือว่าใช้ได้ไม่เร็วเร็วนะแต่ก็ยังมีคนตกค้างอยู่เพราะว่าพวกรถสาธารณะมันจะมาช้านิดนึง แล้วมันก็มีรถตายอยู่ถนนนะครับแต่ว่าโอเคละผ่านไปคืนนี้ได้ตกปล่อยๆนะคืนอ่ะแล้วก็ระวังเรื่องการเดินทางกันด้วย ตรงนี้รถบรรทุกไม่เยอะกว่านะ โอเคแล้วมีอะไรมีปัญหาอะไรไหมท่านหัวหน้า
ไม่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรนะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
เดี๋ยวเราจะตามไล่แถวพัฒนาการต่อนิดนึง เพราะว่าท่านรองนุ้อยู่ที่พัฒนาการตอนนี้ ห้าสิบสี่ห้าสี่ก็ท่วมประจำอยู่แล้วเป็นซอยส่วนบุคคลนะ แล้วก็มีข้างหน้าซอยท่วมนิดหน่อย ตรงไหนที่มี กล้วยน้ำไทยสองรอบโอเคมีตรงไหนท่วมเลยไหมครับ โอเคนะ อ่าเดี๋ยวไปไล่ตามเดี๋ยวจะตามไปสองรอบท่านท่านรองนุที่พัฒนาการหน่อยอันนี้ครับ ก็อาจจะเดินทางครับเข้าบ้านช้านิดนึงนะแต่ว่าผมว่าสถานการณ์ก็ดีขึ้นเมื่อกี้ท่วมตรงนี้หมดเลยนะสองเลนเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้ลงมาละ โอเคมีรายงานตรงไหนแจ้งมาเลยนะครับพวกเราจะได้ที่ไหนนะ
คลองเตยค่ะพื้นที่คลองเตย
คลองเตยสุนทรโกษายังท่วมอยู่เหรอ
ค่ะ
โอเคมีสุนทรโกษามีหน้ากรมศูนย์แล้วก็พระรามสี่บริเวณซอยภูมิจิตร
ค่ะ
เดี๋ยวต้องเร่งระบาย โอเคตรงไหนมีพวกเรารายงานเข้ามาได้นะจะได้บอกว่าสถานการณ์เป็นไงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขออ่านคอมเมนต์นิดนะจะได้เผื่อจะได้เป็นไร สวัสดีครับบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่
เราจะเข้ายังไง
พระโขนงค่ะ น้ำท่วม
ซอยอะไรนะ
ซอยปรีดียี่สิบห้า
อ๋อท่วมเหรอ เฮ้ยตายดูดิปีดียี่ห้า
ตอนนี้เลยเหรอคะท่วมตอนนี้ท่วมอยู่เหรอคะ
ท่วมอยู่ป่ะ เคยท่วม
ตอนนี้ท่วมอยู่
ยังค่ะ ตอนนี้ยังไม่ท่วม
อ๋อมันเคยท่วมแต่ตอนนี้อ๋อเคยท่วม
เคยท่วม โอเค
ระวัง
เอาไปไปสำนักโยธาไปไล่ดูพื้นที่ อยู่ไหนเนี่ยเหรอ
อยู่ตรงจุกครับ
อ๋อ โอเคครับ ตรงไหนท่วมส่งมาเลยนะ ลาดกระบังเอ๊ะลาดกระบังท่วมเหรอเดี๋ยวต้องไปเช็คหน่อย ผมยังไม่เห็นรายงานนะ เพราะกลัวจะได้รู้ไปที่อ่านเพราะอยากจะรู้ว่าเที่ยวไหนบ้างจะได้ไปตรวจโอเคนะเดี๋ยวผมขอไปตามตามหาอาจารย์นุก่อน แกไปรออยู่ที่พัฒนาการนะนั้นตายลุยพัฒนาให้ละเอียดแล้วก็ดูจุดพรุ่งนี้มาดูตรงซอยหกเก้าท่วมอยู่ซอยไปรษณีย์ซึ่งเป็นซอยที่มอเตอร์ไซค์ก็ลัดออกไปทางปีดี แต่ปีดีปีนี้ก็ลงเร็วเมื่อกี้ลงเร็วใช่ไหมลงเร็ว
วันนี้ไม่มีน้ำขังค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ว่า แต่บางนาตราดซอยสามเจ็ดเนี่ยท่วมจริงครับ
อ่าพูดเลยบางนาตราด
บางนาตราดซอยสามเจ็ดเนี่ยท่วมจริงซอยเจมเจมพิชัย
เลยเลยเลยวัดศรีเอี่ยมมายัง
เลยแล้วครับ
เขตกรุงเทพป่ะ เดี๋ยวเช็คให้
มันอยู่ก้ำกึ่ง
ก็คือกระทรวงการใช่ไหม
ข้ามคลองหน่อยเดียวเอง
โอเคเดี๋ยวไปดูอ๋อคลองบางนาดิ
ใช่
โอเคอยู่ฝั่งข้ามยังหรือยังไม่ข้าม
ข้ามไปหน่อยเดียวก็ท่วมแล้ว
อยู่ฝั่งโรงเรียนนานาชาติอ่ะ
ใช่
โอเค
นี่มันมีนานาชาติสอง
ใช่ใช่โหนานาชาติเมื่อก่อนท่วมหนักเลย
ท่วมจริงท่วมจริง
ครับเดี๋ยวดูให้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ อ้าวไปเดี๋ยวไปหาลองดูก่อนนะโอเคลุยต่อไม่ ไม่ไม่ไม่แห้งห้ามกลับ โอเคนะครับสวัสดีครับ ถ้าอากาศอุทิศท่วมเหรอเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปดูก่อน ได้ครับ